Nerd Review
No matter what we do, we're not going to be able to fix this. No! Nobody dies!
วันนี้นะฮะ NerdDo นะครับผมจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง
ครับ อืม
The Flash
อืม
นะครับผมซึ่งมีสโลแกนเท่ๆว่าอะไรวะ
World Collide โลกล่มสลาย
อ่าโลกไม่ใช่โลกโลกสลายโลกชน
อะไรวะโลกชนกันเออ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 
ชนกันเออโอเค
ใกล้เคียงแหละ
ซึ่งเป็นภาพยนตร์อันดับสองรองสุดท้ายนะฮะ
ครับ อ่าฮะ
ของ Snyderverse ที่กำลังหลงเหลืออยู่อ่าเรื่องสุดท้ายเนี่ยของ Snyderverse เนี่ยเป็นทางการนะก็คือ Aquaman
เออว่ะ
ว้า
เออว่ะ
โอ้ยพิธีกรคู่ไม่ทำกันบ้าน
เออว่ะลืม ไม่ลืมจริง ๆ
เออคุณลืมโอเค
อันนี้คือลืมจากหัวเลยเอาพูดตรงๆเลยนะ ดี ซี Warner มันไม่โปรโมทอะไรเลยตอนเนี้ย
อ่าโอเค Aquaman
โอเคต่อ อืม
The Lost Kingdom นะฮะซึ่งกำลังจะเข้าฉายเร็วๆนี้ซึ่ง
อ่า
Snyderverse เนี่ยก็ถือว่าใกล้จะจบโดยสมบูรณ์แล้ว
ครับ ครับ
เพราะว่าการมาของเจมส์กันนะครับผมแล้วก็ปีเตอร์แซฟฟัน
ครับ
The Flash นะฮะมีเรื่องเล่านะที่เขาคุยกันว่ามันจะเป็นภาพยนตร์ที่เปลี่ยน
อ่าฮะ
dceu ไปตลอดกาลนะครับต้องใช้คำว่า
อือฮึ
dceu ก่อนนะเพราะมันยังเป็นของ
ครับ
Snyder อยู่อ่ะเรื่องย่อนะ The Flash นะติดตามเรื่องราวต่อเนื่องกันมาเลยนะจาก
ครับ จ้ะ
Justice League นะครับผมซึ่งไม่รู้เวอร์ชันใครนะฮะแต่ใช้เวอร์ชันใครก็ได้นะฮะ
อืม ผมขอลงตรงนี้ไหม ให้มองเป็นเวอร์ชั่นของที่ฉายลง
ผมว่าให้มองเป็นเวอร์ชั่นของพี่แซคดีกว่าไม่ว่าคุณจะดู Justice League เวอร์ชันไหนนะจะใน
อ่า อ่าฮะ
เอช บี โอ หรือว่าจะในโรงภาพยนตร์นะฮะ
อืม ครับ
ดูคุณดูอันนี้ต่อให้เลยต่อเนื่องมานะครับ Flash นะก็ใช้ชีวิตนะกับการมีงานทำแล้วนะฮะเป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งนะที่พยายามจะกำลังจะเติบโตในฐานะที่การเป็นซูเปอร์ฮีโร่พี่เลี้ยงเนี่ยก็สุดแสนจะแก่นเซียวนะฮะก็คือแบทแมนเบนเอฟเฟล็กคอยที่จะฟูมฟับลูกน้องนะฮะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยแฟลชก็มีปัญหาในใจนะปมเรื่องของครอบครัวนะครับคุณแม่เนี่ยเสียชีวิตนะคุณพ่อโดนใส่ร้ายว่าเป็นคนทำ
อืม อ่า อ่าฮะ อืม อืม
at the end คือแฟลชเนี่ยหรือว่าตัวละครนะแบร์รี่อาเลนเนี่ยก็ต้องการที่จะพิสูจน์กับศาลพิสูจน์กับระบบความยุติธรรมนะ
อ่าครับ
ว่าคุณพ่อไม่ได้ผิดแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเผอิญว่าไอ้ความเสียใจตรงนี้มันทวีคูณขึ้นมาเรื่อยๆจนตัดสินใจที่จะวิ่งเพราะรู้ว่าตัวเองเนี่ยวิ่งเร็วมากเนี่ยในในใน
อืม
Justice League เราก็ได้เห็นกันนะในเวอร์ชันของ
อ่าฮะ
Zack Snyder
ครับ
ก็วิ่งเร็วมากจนย้อนเวลาได้
อ่าฮะ
ก็เลยมองว่าเออเฮ้ยลองวิ่งหน่อยแล้วกันไปไปมากลายเป็นว่าตัวเองสามารถหลุดไปในตอนสมัยแม่ตัวเองยังไม่ตายได้ก็เลยคิดผงคิดแผนต่างๆนานาในการทำให้แม่ตัวเองมีชีวิตรอดแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยความซวยมันเกิดขึ้นตรงที่ว่าจังหวะที่ทำให้แม่ตัวเองรอดเนี่ยทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยเส้นทางชีวิตชาวบ้านเนี่ยพังพินาศเละเทะไปหมดเลยนะเบน แอฟเฟล็กแบทแมนกลายเป็นแบทแมนคีตันเฉยเลย
นี่นี่โลโก้นี่เลยเอ
เอ อ
อเนี่ยวันนี้ใส่เสื้อเนี้ยคือซื้อเสื้อมานานแล้วเพื่อจะมาใส่วันนี้เลย
อ่ะ สุดท้ายเนี่ยก็ต้องไปเขาเรียกนะหาความช่วยเหลือจากลุงแบทนะฮะในในอีกไทม์ไลน์หนึ่งนะ
อ่า ครับ อ่าฮะ
เพื่อจะต่อกรกับภัยพิบัตินะซึ่งยังไงยังไงก็ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วนะฮะแม้ว่าในไทม์ไลน์ของมึงหรือไทม์ไลน์ชาวบ้านนะฮะก็คือซอสมาบุกโลกแต่เผอิญเผอิญว่าไอ้ซูเปอร์แมนเนี่ยมันดันไม่มี
เออ
เอ
ใช่
อแต่มันดันเป็นซูเปอร์เกิร์ลแทน
เออ อ่าซูเปอร์เกิร์ล
มันก็เลยทำให้เรื่องราวเนี่ยมันค่อนข้างยุ่งเหยิงวุ่นวายนะฮะเรื่องราวจะเป็นยังไงไปดูในโรงภาพยนตร์นะฮะแต่คราวนี้เข้ารีวิวกันเลยดีกว่าไปไปดูหนังเรื่องนี้นะฮะก็ได้พบว่า
ครับ อ่าฮะ ครับผม ครับ อืมเป็นไงแล้วจ๊ะ
อืมมันเป็นประสบการณ์ที่เราไม่ได้คาดหวังอะไรเลยผมพูดตรงว่า
อืมฮึ
DCU DCEU เนี่ยผมยังเหมือนถอยใจนะเพราะเหมือนดูแค่ให้มันจบไป
อืม อ่า ครับ
เนื่องจากว่าผมเองเนี่ยเป็นแฟนคลับเจมส์กันอยู่แล้วแล้วก็ไอ้ผู้กำกับเปเป้มาเชติเนี่ย
ฮะ
<laughs> ไม่ใช่
เปเป้มาแป๊บนึงมาจากไหนวะ
<laughs> ไม่ใช่กู
ไม่คุ้นเลยอ่ะ
กูเล่นแอนดี้มาเชติเนี่ย
ครับผมมุชเชติมุชเชติ
ผมเนี่ยมุเชติมุเชติผมก็ไม่ได้คุ้นเคยกับเขาเท่าไหร่นะ
อ่าฮะ เขาผ่านงานก็คือ
อิดอิด
อีท part หนึ่ง part สองอ่าฮะ
ซึ่ง ซึ่งผมก็ยังภาค part แรกผมดี part สองผมมาเอ๊ะทรงๆเอามาคราวนี้เนี่ยสิ่งแรกที่ผมรู้สึก
อืม
off นิดนึง
ว่า
คือ ซี จีตอนที่ดูในโรงเนี่ยติดใจเรื่อง
โอเค
ซี จี
ครับ
นะแต่ก็โอเคผ่านไอ้อุลตร้าแมนผ่านอุลตร้าแมนอโนมาแล้วพอเข้าใจแล้วว่าไอ้ซี
อ่าฮะ โอเค
จี ลอยๆอย่างเงี้ยจริงๆมันไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นอะไรคือมันเป็นความตั้งใจอ่าโอเคตัดไปจบเรื่อง
อ่า ใช่
ซี จี เสร็จโอเค dynamic การดำเนินเรื่องเออไวดีแล้วก็รู้สึกว่าเอสลามิลเลอร์เนี่ยเล่นกับเอสลามิลเลอร์ได้ดีมึงสองคนเล่นกันแล้วเรารู้สึกเชื่อว่าพวกมึงสองคนมีตัวตนเป็นสองคนจริงๆใช่
อืม อืม เป็นเธอกับฉันกับฉันในฉบับ
ใช่ในฉบับที่
<laughs> dceu
ในฉบับที่ยากด้วยนะอะไรพูดกันพูดกันแบบตรงไปตรงมา
เออ อ่าอ่า
มันเล่นยากนะสองตัวละครเนี้ยเพราะตัวละครหนึ่งคือตัวละครที่อมทุกข์ผูกใจเจ็บ
ยาก อืม
อีกตัวละครหนึ่งคือมึงไม่เคยทุกข์
มึงล่าเริงเกิน
เออมึงมึงดู
ล่าเริงจนน่ารำคาญน่าตกบ้องหู
มึงดูแต่มึงก็คือเอสลามิลเลอร์ตอนเล่นไอ้อะไรนะ
อ่า
Justice League แหละ
ใช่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 
เออมันก็ feel ประมาณแหละ
หมดย้อนกลับไป feel ประมาณนั้นแต่แต่มันจะเป็นเวอร์ชันที่เกรียนกว่าอีกนิดหนึ่งอีกเลเวลหนึ่ง
อ่าเป็นอีกเลเวลเพราะชีวิตมึงไม่ค่อยมีความลำบากอะไรเท่าไหร่เนี่ยฮะ
อ่าฮะ ครับ อะไรประมาณนั้น
อ่ะเคมีสองตัวนี้เล่นกันเนี่ยนักแสดงเล่นกันเองเนี่ยโอเคดีละ
อืม อืม อืม
แล้วพอ dynamic มันเริ่มไหลไปไหลไปนะ
อ่าฮะ
เอ็ ม วี พี ของหนังเรื่องนี้มันดันโยนกลับไปใส่ตักเฮียคีตันเฉยเลยนะฮะ
อ่าฮะ
ผมเนี่ยก็ไม่ได้คาดคิดนะว่าเฮียแกจะจะล็อกคอผมอยู่ขนาดนั้นนะแม้ว่าซีนอาจจะไม่ได้ออกมาเยอะมาก
ครับ อืม อ่าฮะ อืม
ต้องบอกก่อนเลยว่า dynamic ที่สูงสุดของหนังเนี่ยคือเอสลากับเอสลาเอสลาผมยกให้ว่าเป็น
อืม
เอ็ม วี พี แล้วกัน
ครับ
แต่ เอ็ ม วี พี รองลงมาเนี่ยที่ต้องพูดเลยว่าเออโหขโมยทั้งหัวใจขโมยทั้งซีนเลยก็คือเอ่อแบทแมนของไมเคิลคีตัน
อ่าโอเค ขโมยเดอะโชว์ อืม
คือตอนที่เขาประกาศว่าจะเอาคีตันกลับมาเนี่ยผมแม่งอึกอักเลยนะลุงคีตันหลังๆอ่ะตอนที่แกเล่นน่ะสปอตไลท์ตอนที่เล่นเล่นหนังช่วงหลังเนี่ยมีช่วงหนึ่งแกหายไป
อ่า ครับ
แล้วก็แกกลับมาใหม่มาเป็นคนแก่ที่เล่นหนังอะไรอย่างเงี้ยเออช่วงนั้นแกขึ้นเลยนะพอแกแก่อะแกก็ยิ่งเท่ขึ้นอีก
ใช่
พอกลับมาเล่นบทบทแบทแมนก็เลยแบบ
อ่าฮะ
เออเราจำได้ลางๆเพราะเราเป็นคนที่ดูไอ้เทป วี เอช เอส ไม่น่าเชื่อว่าคีตันแม่งก็ hook เรายาวเลย
ใช
แล้วแล้วยิ่งคนที่ดูแบทแมนแบทแมนเธอมาแล้วเนี่ยคุณจะยิ่งติดใจคุณจะเห็นภาพบางภาพอะตอนที่เขาต่อสู้อะคุณจะเห็นภาพของคีตันที่ทำใน
่ อืม อ่า
Batman Returns อย่างแบบบูมแมลงชนใส่หรือท่าต่อยท่าอะไรคือเรารู้สึกว่าเชี่ยเนี่ยคือ
อ่าอง
Batman Return แบบอัพยา
ใช่ ฉีดสเตียรอยด์ไปนิดนึง
<laughs> แบบเล่นแล้วเป็นรอยเฮ้ยอ่ะอีกคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า
อือฮึ
ทั้งหลงทั้งเสียดายนะ
อือฮึ
ก็น่าจะเป็นซุปเปอร์เกิร์ล
อ่า
อาจจะเป็นเพราะแบบทรงผู้หญิงแบบนี้ที่แบบผมชอบด้วยนะแล้วก็ความเท่ความเก๋ของชุดของหน้าตาของท่าทางอย่างเงี้ยแต่เวลาที่เรามีให้กันมันช่างน้อยซะเหลือเกิน
อือฮึ อืม ใช่
มันน้อยมากนะฮะแต่เสน่ห์มีสูงมาก
อือฮึ ครับ
ประมาณนี้นะฮะอันนี้กลางๆของผม
อ่าฮะ ครับ
ส่วนองค์หนึ่งดีองค์สองดีองค์สามหน่วงหน่วงก็จะมีความแบบเหมือนจบไม่ลงนิดๆแต่ก็รู้สึกว่าเออเป็นการจบที่ก็คิดค่าเหมือนกัน
อือฮึ ครับ
ก็แลนได้ดี
ก็ผมเองง่วงผมเนาะผมพูดตรงๆตรงนี้เลยว่ามันมีความรู้สึกว่าชอบกับไม่ชอบพอๆกันมีด้านหนึ่งในหัวบอกว่าเฮ้ยมันเป็นหนังที่ดูสนุกดูเพลินนะแม่ผมมาแล้วไม่ต้องตกใจ
เปล่าเปล่าเปล่าผมผมกลัวถอยชน
อ่ามันดูสนุกไหมสนุกเวลาสองชั่วโมงกว่าๆที่ผ่านไปมันโอเคไหมมันโอเค
เออเสียน้ำตาด้วย
ไม่เสีย
เอาไม่เสีย
เรื่องเรื่องนี้ไม่เสีย
อ่า
แต่สิ่งที่ผมอีกหนึ่งฝั่งที่ผมค้านก็พูดตรงๆว่ามันมันเป็นแผลที่มันเกิดขึ้นจากความยิบยิบย่อยๆไม่ว่าจะจากองค์ประกอบของ DCEU ที่ผ่านมาเองหรือกระทั่งตัวองค์ประกอบที่เกิดขึ้นใน The Flash เอง
เออ
ก็พูดตรงๆว่าปัญหามีค่อนข้างอยู่เยอะเอางี้ครึ่งแรกอ่ะอาจจะปัญหาเยอะไปมากแต่ปัญหาครึ่งหลังเนี่ยหนักไปสำหรับผม
เออ อ๋อปัญหาครึ่งหลังหนักไป
หนักไปหนักหนักไปความหมายคือมันรู้สึกว่ามันมีแบบสิ่งที่มันยุบยิบยุบยิบยุบยิบเข้ามาในหัวผมเต็มหมดเลยอ่ะ
เออ ต้องต้องถามก่อนว่า
นะฮะ
พล็อตมันไม่ make sense หรือเปล่ารู้สึกว่ามันมีบางส่วนที่มันไม่สมเหตุสมผลหรือเปล่านี่คือสิ่งที่คุณยุบยิบหรือเปล่า
อันนี้เราก็ต้องพูดตรงๆว่าเราเราพูดจากมุมมองของคนที่ยังไม่เคยดู Flashpoint Paradox มาก่อน
โอ้โหนี่ผมบอกเลยนะผมถวายหัวเลย
เออ
เนี่ยคือ
อ่า
the best ดี ซี animation
อ่าฮะแต่ผมพอรู้ point อยู่แล้วผมพอรู้ประเด็น issue ที่มันอ่าทิ้งเอาไว้ในฉบับแอนิเมชัน
เออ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 
บางๆเราก็เลยเข้าใจว่าเหตุการณ์มันต้องใหญ่มากแล้วพูดตรงๆว่าสิ่งที่มันทิ้งเอาไว้ถ้าเกิดเราดูจาก Justice League ฉบับของ Zack Snyder
เออเออเออ
มันทิ้งเรื่องใหญ่ไว้เรื่องหนึ่งก็คือฉากที่มันวิ่งย้อนหลังกลับไปอดีตมันทิ้ง
มันมัน
performance เรื่องนี้เอาไว้
แล้วก็มาต่อเรื่องนี้
ใช่แล้วมาต่อเรื่องนี้มัน conflict ตรงที่ว่าพอกลับมาที่ The Flash เนี่ยอันอันนี้คือหลุมหนึ่งนะก็คือเหมือนมันย้อนกลับไปสู่ความเข้าใจความสามารถนี้ใหม่เลย
อ๋อไม่ก็ใช่ไงมันแค่แบบเหมือนรู้ว่าตัวเองอ่ะทำได้แต่ไม่รู้ว่ามันถอยได้ไกลแค่ไหนเข้าใจไหม
เออ แต่ผมไม่ไม่รู้ว่าแต่ผมรู้สึกว่าตรงมุมนี้มันเหมือนมันไม่ continue ผมเลยบอกว่าผมเลยค่อนข้างขัดแย้งในใจว่าคุณจะบอกว่ามันเป็น Justice League ฉบับ Zack Snyder ผมเข้าใจนะ
เออ
แต่ผมรู้สึกว่าคือถ้าเกิดเรามองในมุมของความที่มันเหมือนมัน unknown this performance มันอะแบบมันเป็นศูนย์อะแล้วอยู่ดีมันตกใจเอากูอยู่ดีกูวิ่งย้อนกลับเวลาย้อนเวลาได้อย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่าผมจะคงเข้าใจแล้วเดี๋ยวผมอธิบายให้ทุกคน
อ่ะ แล้วมันก็เลยกลายว่าผมรู้สึกว่ามันน่าจะไป continue กับ Justice League ฉบับของผู้กำกับชื่ออะไรนะ
ไอ้วีดอนคืออย่างนี้ผมจะบอกงี้คือว่าพี่ด้าเนี่ยเขาติดเรื่อง
เออ อืม อืม
continuation
อือฮึ
ผมอะเข้าไปดูผมไม่คิดเรื่องนี้ อย่างที่ผมบอกไงว่าผมเข้าไปเนี่ยผมแค่จะไปดูให้มันให้มันผ่านอะเข้าใจป่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
คืออยากรู้ว่าคีตันจะมายังไงอะไรอย่างเงี้ยคราวเนี้ยคุณด้าเขาไปติดที่ว่าความ
ครับครับ
continue จาก Justice League อะมันมีแค่ตัวละคร continue แต่ไอความรู้เรื่องการย้อนเวลาเนี่ยมันไม่ continue
อือฮึ อืม ใช่
มันไม่ถูกมาปูหรือมาพูดถึงหรือมา
อ่าฮะ
mention ถึงเรื่องพวกนั้น
ใช่ใช่
คราวนี้ผมพูดในมุมของผู้กำกับผมมองว่าถ้าเราทำหนังอะ
ครับ อืม
เราอยากให้หนังมันเป็นหนังจบของเรา
ครับ
นะหมายความว่าเราอยากจะเล่าอะไรอยากจะพูดอะไรอยากจะเริ่มอะไรอ่ะเราไม่อยากไป
อืม
continue กับเรื่องในอดีตเยอะ
อือฮึ
และอีกอย่างคือผมพูดตรงๆนะอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่า The Flash เนี่ยเป็นหนังที่ถูกดึงเชงยาวมากจริงๆมันไม่ควรฉายปีนี้มันควรฉายเร็วกว่านี้อีกประมาณ
อืม อ่าฮะ
สองสาม ปีที่แล้วด้วยซ้ำแต่คือมันเหมือนหนังดองอ่ะ
อ่าฮะ อ่าอ่า
เออพอหนังมันดองอ่ะมันก็ถูกลดทอนบางครั้งมันถูกเพิ่มมันถูกเติมถ่ายซ่อมถ่ายอะไร
อืมอืม
แล้วยังไม่รวมกับปัญหาเอสล่าไปทำนู่นทำนี่ไปอีก
อ่า
นอกจออีกก็ต้องพูดตรงๆว่าถ้าใครที่เอาเรื่องของงานกับเรื่องส่วนตัวของศิลปินที่คุณชอบมาผสมกันคุณอาจจะเกลียดเอสล่าไปเลยก็ได้
อืม ครับ
แต่ในขณะเดียวกันคือในมุมของผมเนี่ยผมเป็นคนที่ศิลปินส่วนตัวกับงานเนี่ยผมแยกกันอยู่แล้วผมชอบคันเยแต่ผมไม่ได้ชอบชีวิตส่วนตัวเขาดังนั้นเนี่ยเหมือนกันนี่คือนี่คือเรื่องที่ผมอ่ะปล่อยจิตปล่อยใจไม่คิดเลยเลย
อ่าฮะ อืม อืม
งั้นผมอยากให้แอนดี้เขาพาเราไปในโลกที่เขาอ่ะเป็นคนสร้าง
อืม อ่าฮะ
เออ
เพียงเพียงแต่นั่นแหละพอคุณใช้คำว่าผมถึงบอกไงมันเป็นจุดเปลี่ยนผ่านอะไรบางอย่างซึ่งหนังอะดันมาลงล็อกว่ามันเป็นเรื่องนี้พอดีเหตุการณ์คือการเปลี่ยนแปลงอ่าอดีตทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
เพื่อให้มันเกิดผลกระทบต่อเส้นเรื่อง
เส้นเรื่องใหม่ๆอ่าซึ่ง
ต่อต่อไป ไม่ว่ามันจะเล่นประเด็นนี้หรือมันจะไม่เล่นแต่สุดท้ายแล้วมันก็คือการล้างไพ่ dceu ที่ทำมาอ่า
ถูก ถูกซึ่งไอการล้างไพ่ตรงเนี้ยมันก็มีผลเสียมันมีผลเสียตรงที่ว่า
อ่าฮะ อืม อืม
ในปัจจุบันเนี่ยหนังหลายๆเรื่องเนี่ยพยายามที่จะทำจักรวาลเดียวกัน
อืม ครับผม
นะครับก็อย่างที่เห็น Transformer นะที่ที่คุณรู้กันไปแล้วนะหรือว่าจะเป็นหนังอื่นเนี่ยพอมันพยายามทำแบบเนี้ยมันทำแบบนี้กันซ้ำๆเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ ใช่
บางทีเราไม่ได้ enjoy a moment ไงเราไม่ได้ enjoy กับหนังในในเชิงของการที่ว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นหนัง
อืม ครับ
บางครั้งเราอ่ะไปติดกับความรู้สึกที่ว่าเราอยากให้หนังเรื่องนี้มันไปต่อ
อืม
เราอยากให้ตัวละครเนี้ยมันไปต่อเราอยากรู้ว่าตัวละครเนี้ยมันจะไปไหนอีกแต่พอมันกลายเป็นอ่ะ
ใช่
The Flash เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่านี่คือหนังที่เหมือนกับตดแล้วมีขี้ติดออกมาเข้าใจไหมเออมันนี่คือนี่คือขี้อ่ะเข้าใจไหมคือคือกูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
อ่า มึงต้องบอกด้วยมึงไม่ตั้งใจนะคนกินข้าวอยู่
เออคือไม่ได้บอกว่าหนังไม่ดีไม่ให้หนังเป็นขี้แต่หมายถึงว่ามันคือสิ่งที่หลุดออกมาแบบ
เออ เออ อ่าฮะ อ่าฮะ
โครงการสุดท้ายสองอันสุดท้ายที่มันจะจบอ่ะเข้าใจป่ะดังนั้นเนี่ยคืออย่างที่ผมบอกคือว่า
อ่าฮะ อืม
ถ้าใครดู The Flash เรื่องนี้เนี่ยเตรียมใจเลยนะถอยใจไว้เยอะๆว่านี่คือการบอกลา
อืม อืม
เออแล้วคุณก็บอกลาตัวละครที่คุณรักได้เลยเพราะเท่าที่ผมรู้มาเอสรามิลเลอร์เนี่ยอนาคตกับ ดี ซี เนี่ยเจมส์กันเนี่ยแบ่งรับแบ่งสู้เจมส์กันบอกว่า The Flash เนี่ยเป็นหนังที่ดีมากผมชอบหนังเรื่องนี้มากหรือว่า
อืม อืม
Aquaman ตอนที่เขาพูดประกาศแผน ดี ซี God and Monster
อ่าฮะ
เขาพูดหนัง อ่า Snyderverse มาก่อน
อืม
เสร็จแล้วหลังจากนั้นน่ะเขาค่อยพูดของเขาหมายความว่าอะไรเขาไม่ได้บอกว่าหนังพวกนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลเขา
อืม อ่าฮะ
แต่ที่แน่ๆที่เขายืนยันแน่นอนคือซูเปอร์แมนไม่ใช่เฮนรี่คาเวล
อืม
นะแล้วแบทแมนของเขาก็ไม่ใช่เบน แอฟเฟล็กคะแนนเลย
ผมให้นะ ผมให้ The Flash ที่ หกจุดห้า เต็ม สิบก็พูดนิดนึงพอดีเมื่อกี้ผมอาจจะพูดไม่เยอะ
หกจุดห้า
คืออย่างนี้ผมพูดอย่างนี้ว่า หกจุดห้า ที่ผมให้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากที่ว่าอ่ะตรงช่วงองค์สององค์แรกเนี่ยมันสนุกแล้วก็โอเคเป็นความสนุกที่มันก็จะมีความปัญหาอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่เรายัง enjoy กับเนื้อหาของหนังคอนเทนต์ของหนังได้มากแต่พอเข้าสู่ช่วงต่อสู้อะซีนไคลแม็กซ์และสิ่งหนึ่งที่ผมจะไปเล่าในตอนช่วง
อืมอืม
spoil เนี่ยอันนี้เป็นปัญหาที่ผมรู้สึกว่ามันมันหนักเกินสำหรับผมอะ
อืม
อันนี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่อง ซี จี นะ ตอนนี้ผมพูดในแง่ของคอนเทนต์เนื้อหาแล้ว ในส่วนนี้ผมรู้สึกว่ามันขออภัยนะที่พูดตรงนี้ เหมือนดูละครคุณธรรมน้ำเน่าอ่ะ
เออไม่ผมผมผมรู้
อ่ะผมพูดตรงๆเลย
ไม่แต่ผมอะกลับรู้สึกอีกแบบหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวไว้
อ่า เดี๋ยวเราเราเราค่อยมามานั่งมานั่งคุยกัน
คัดตรง spoil อ่าโอเค
อ่านั่นแหละ
ของผมผมให้แปดจุดห้าผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่ดีผมจะไม่อวยแต่ผมก็จะไม่ได้บอกว่าหนังมันแย่เพราะเป็นหนังที่ดีจริงๆมันเป็นหนังสนุกมันหนังที่ค่อนข้างครบรสแล้วก็หวนถึงความหลังเนาะจริงๆถ้าใครดูเรื่องนี้จบเนี่ยผมแนะนำให้ดูแบทแมนกับแบทแมนรีเทิร์นประมาณนี้ดูแฟลชต้องกลับไปดูแบทแมนใครดูแบทแมนสองภาคไปดูแฟลชติดใจสนุกแน่นอน
ครับ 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 อืม ครับผม ครับ ครับผม โอเค